ถ้ามันร้อนมากเราปิดก็ได้หรือมันจะตัดเอง
อ่ะตัวนี้เหรอ
จ้ะถ้าอุณหภูมิเราตั้งไว้101เงี้ย ถ้ามันเกิน100ปั๊บมันจะตัดแต่ไฟนี้จะดับพอเวลามันไม่ถึง100มันก็จะแดงมันก็จะเริ่มอุณหภูมิมันก็จะเพิ่ม
อืม อ๋อนี่เนาะอย่างนี้เนาะ
เหมือนตั้งอัตโนมัติน่ะ
ดีจังเลย
พี่มุนมานถ่ายให้นะ
เต้
นี่ก็พี่มุนนาไหม
ไหน
เนี่ยไอชุดก่อน
เออนี่ชุดนี้ไม่ได้ถ่ายโอ้สวยงามมากเลย
ไหน
นี่ชุดนี้ครับลุงไม่ได้ถ่าย
นี่
อ๋อ
ตอนที่อาจารย์เข้ามาตรงนี้นะ
เออผมไม่อยู่เนาะลุงไม่อยู่ไม่ใช่บอกลุงไม่อยู่เนาะ ตอนนั้น
เจออย่างนี้เลยโอ้
เขา
ว่าโอ้ได้เกินคาด
อืม
ของเขาเขาดีใจที่เขาแนะนำทำ
ไอรุ่นนี้แหละเขา
อืม
มาดูตั้งแต่ไหมเล็กๆอ่ะ
อืม
ตั้งแต่เอาไข่มาน่ะ แล้วเขาก็
อืม
โตมาตอนศพตาน่ะ
ครับ
เขาก็มาเยี่ยมเหมือนกันเขามาตรวจ
อ๋อ
ไอ้ตัวไหมที่ว่าเลี้ยง
อ๋อเขามาตรวจที่นี่เลยเหรอ
จ้ะตอนนั้นมันได้
โอ้ดี
50กว่ากระด้งแล้วมันกำลังโตพอดี
อืมอืม อ๋อ
แล้วมาตรวจสวนหม่อนตรวจอะไร
อืม อืม สวยมากเลย
มันจะเสร็จแล้วมัน ท้ายๆแล้ว
อืมเดี๋ยวท้ายๆแล้วเนาะ เนี่ยดูสีเดิมก็จะเป็นอะไรนั่นดู
จะสายตรงเนี้ย
เนาะเนี่ยวิธีมันจะสายแล้วก็ถัก ให้เลยอย่างมีระเบียบสวยงามทีเดียวเลยนะโหดู วิธีทำงานของเครื่องอ๋อที่ไอ้มีมันสามเหตุสามอันก็แบบนี้เลยเนาะมันจะสามารถ มันอ่ะ
อันนี้มันขึ้นมา
มัน อืม สวยมากเลย ดูสิสวย
มีแต่ของฟรีทั้งนั้น
ครับ
อันนี้เขาเลิกบอกมา
อ้าวเหรอ
ตอนเนี้ยเขาจะบ้านชะนี
อืม <coughs> อืม
โอ้ เขามีหลายตัวน่ะขอเข้ามา
อ๋อ
นี่ก็เลยไว้ได้หลายปีแล้ว 4-5 ปีแล้ว
เนาะ เนี่ย
ใช้จนคุ้มอ่ะ
ใช่
ใช้กัน คนแล้วเขาเปลี่ยนกัน
อืม
อันนี้ป้าแกเลิกเลี้ยงก็เลยเอามาไว้นี่
ปรับอุณหภูมิได้สบายเลย อืมโอ้ดีจน นะเป็นอะไรเป็นเริ่มแล้วสวยแล้วล่ะ เริ่มสวยแล้ว
ไปแล้วก็เอาออก
สุดยอดเลยดูสิ
นี่ก็เป็นเส้นก็จะรวมตัว
อืม อ๋อ
อยากได้เยอะแล้วก็ใส่เยอะๆอยากได้เส้นใหญ่ๆแล้วก็ใส่เยอะๆใส่นั่น
บอก อืม อืม
ปักหนึ่งก็เส้นหนึ่ง
เติมเราเติมเองตามความชอบเนาะคนเนาะ
จ้ะ
อยากได้เส้นไหมใหญ่เราก็เติม
จ้ะเป็น
อ๋อ
หนึ่งมันก็จะขึ้น
ครับ
ได้เส้นหนึ่งบางๆแล้วมันก็จะรวมกันพอดี
อืม เออใช่ วิธีทำงานของระบบดีจังเลยเนาะ
ตีเกลียวเหมือนกับว่ามันควบให้มันเข้ากันเป็นเส้นหนึ่ง
ครับ อื ม อืมอืม อืมวิธีทำงานของเขาทีเดียว เนี่ยดูสิ
เดี๋ยว หล่อหล่อนะพี่อันเจริญตะสวย
อืม อืมมันเริ่มจะหมดแล้วเนาะอยู่ปลายปลาย
ปลายก็ไม่มี
สวยงามทีเดียว อืม
2,200นะ
2,200อ่ะ มันหาไม่ได้
อืม อืม แล้วสวยงามแล้ว
เดี๋ยว เราไม่มีอุปกรณ์เลี้ยงเยอะ
อืม
แยกไว้ขาดใบนะ
ขาดใบหม่อนด้วยเนาะ
ใบเราก็ต้อง
อืมดูสิเนี่ยมันเริ่มขึ้นมาเป็นนี่เลยนะ เนาะสวยงามทีเดียว
ไงหมุนแห้งแต่
ถ้ามันไม่เสียไม่มีพวกไอ้
อืม
หมุนอย่างเร็วเลย
อืม ไหนสวยๆเนาะ อืม
นี่มันสุดท้ายนะเยอะ
มันเริ่มจะวายแล้วนี่ ดีจังเลยนี่วิธีทำไหม หม้อนี้ก็ดีดีคุมความร้อนได้ดีมากทีเดียวนั่นน่ะ
แต่ก่อนเดือดแรงๆเนาะ
ครับ
ไหมมันจะเปื่อย
อืม
มันก็จะขึ้นแบบยืดขึ้นมาแบบ
นู่นด่านู่นให้
อืม
ลอง
มันจะขึ้นมันจะ
เคยบรี
เส้นมันไม่สวยมันจะแบบ
อืม
สวยว่ามันใหญ่มากไม่เปื่อยใช่ไหมแต่เนี่ยมันคุมได้
อ๋อ อืม
คุมให้เล็กก็ได้คุมให้ใหญ่มันก็ไม่เปื่อยแล้วก็ลดไฟรู้ว่าน้ำมันร้อนจัดแล้วก็
อ๋อ
เติมน้ำลดไฟอย่างเงี้ยมันจะ
อ๋อควบคุมเองเลยเนาะไอ้เขียวคือมันอุณหภูมิกำลังดี
ให้มัน เย็นๆหน่อยแล้วก็เปิด
เพิ่มปรับได้ลดได้เนาะ
เพิ่ม
โอ้
ถ้าน้ำไม่ร้อนเส้นมันไม่ค่อยออกนะ
อืม
เส้นมันไม่ใหญ่อ่ะ
อ๋อต้องน้ำร้อนๆมันก็เส้นจะใยไหมก็จะออกมาดีเนาะ
มันจะละลายมันก็จะออกได้
อ๋อเข้าใจเคล็ดลับของการคุมไฟ
ทุกตัว มัน
ไม่ต้องมีควันเข้าตาด้วย <laughs> เนาะ ยุคใหม่เนี่ยใหม่ไม่ต้องกลัวควันเข้าตา เพราะไม่ต้องใช้ฟืน
อันนี้ยังพอมีดักแด้
อืม
แด้นะ
บ้า
มันเสีย
อ๋อมันเสีย
แต่ก่อนเลี้ยงเสีย
อืม
เหมือนว่า อากาศมันเป็นกับอากาศ
เป็นที่อากาศด้วยใช่ไหมเป็น
ถ้าร้อนจัดก็ไม่ได้นะ
อืม
แต่หน้าหนาวมันเลี้ยงได้นะ
ครับ
ชอบหนาว
ถ้าหน้ามันชอบอากาศหนาวสิเนาะ
ค่ะ
อากาศเย็นก็มันจะชอบ
เย็น แต่มันจะเปลืองใบหม่อน
อ๋อ
มันหลายวันมัน นานสุกอ่ะ
มันต้อง อ๋อ
นอนก็นานก็กินก็หลายวัน
จะเปลืองใบหม่อนหน่อยเนาะ
สุกช้า
อืม อืม ดีจังเลยเนาะมันขึ้นเส้นไหมมางาม สุดยอดเลยก็ช้อนในนั่นออกเนาะพวกดักแด้ออก
แดง
มันได้ไปหมดเร็วมากเลย อื ดีจริง
เสร็จก่อนค่อยขายได้ 3,000
ๆเออ อ๋อเออเราได้สดปุ๊บมันเพิ่มราคาได้เนาะ
มันจะเพิ่มอีก 1,000ค่าตีเกลียว
ค่าตี อยากดูวิธีตอนตีเกลียวตีอย่างไรเนาะ
ระเวยนะ
เดี๋ยวเว้ยเนาะ
เหมือนกับว่าเอาทำให้มันแบบเอาอย่างนี้นะให้มันเอาเวีย
เอาขมันนะ
อ๋อ
มันให้มันเป็นเหมือน มันจะเป็นคลื่นของมันอ่ะ
คือเคยระเวยนะ
มันจะสวยงามเลยเนาะ อ๋อ
ถ้าไม่ตีเกลียวมันก็ไม่สวยมันจะเป็นฟูฟู
อ๋อ โอ
เนื้อผ้ามันไม่สวยนะมันไม่ละเอียด
้ อ๋อ ครับครับ อันนี้คือไม้หัว
เวลาเรา
ไม่หัว
ไม้หัวอู้แต่ก็สวยงามทีเดียวแต่สีเหลืองละออเนาะ
สีมันจะขึ้น
สีทองขึ้นเงางามอะ อย่างมากเลย อืม
อันนั้นไหมหัดใหม่ของอีมนมันหัดทำปล่อยมันทำไปเลย
อื ม สวย
ลอกเองลอกอันนี้ไง
ถ้าไม่ปล่อยก็
ยายที่ดึง
อ๋อ อืมอืม
แต่หนูลอกกับเตานี้เลย
ครับ อืม
มันจะได้
สีทองนี่เสร็จวันนี้เนาะเอาเสร็จวันนี้เนาะ
จะเสร็จ
ต้องเสร็จภายในวันนี้เลยแหละ
เราจะเป็นเส้นของเขา
เป็นเส้นของเขาเลยเนาะ ธรรมชาติสร้างมาแท้
ธรรมชาติ
ๆอืม ไหลดีมากเลยนะ
โอ้ยเนี่ยขึ้นเอง
อืม
ขัดนิดเดียว ข้างนอกมันก็ไม่ร้อนเท่าไหร่มันก็
อืมมัน
เนี่ย
อุ่นๆอยู่
ธรรมดา
ปกติธรรมดาของ
มันแค่ลวดตรงนี้เฉยๆทำความร้อน
อ๋อ ดีมากเลยดูสิ
เส้นลวดของมัน
หมด
แค่ครึ่งไอ้ ครึ่งในเตียงนะ
อืม
ราคาตั้ง 50,000
โอ้โหบอก
50,000
ตัวสาวอ่ะ
จ้ะ
ไปอบรมก็ให้
เครื่องสาวอ่ะ
อ๋อ
วันที่ผอบอกว่า
สรูลจริงก็มันก็ไปเองเลยไปเองเลย
ไปเองโดยอัตโนมัติเลยเนาะดี
ในก็
ไป
จังเลย
ยืนยืนก็
เลยแล้วก็มานั่งเย่แบบเดิม
กุย ดูระดือไม่น้องปีเนี่ยแหละ
เออ
แต่ว่ามันควบคุมคุณภาพเส้นต้องดูให้มันนะนี่
อืม
อันนี้เรา มันไม่สวยเราก็หยุดได้ไง
อ๋อเราหยุดได้เนาะ
ใช่เราแกะเราเก็บแล้วไง
อ่ะตรงไหนมุมไหนไม่สวยเราก็แกะอันคัดออกได้เนาะ อืม
มันก็เลยสาวอันนี้หนูขี้เกียจไปเอาเครื่องใหญ่มาสาว
อืม
แล้วมันถนัดด้วยอย่างเงี้ยมันสบาย
ครับโอ้มันก็เร็วมากเลยดูสิ
สาวมันก็ไม่ได้เหนื่อยหรอก
โอ้ไงมุนมุตะเป็นเลิงอะจิงโกมนั่นนี่
แม่น เหรอ
โอ้เป็นตา
อืม
โกม
อ๋อ สุดยอดเลยโหนี่แหละวิธีกรรมวิธีสมัยใหม่โหเส้นไหมก็เสมอด้วยนะ เส้นไหมเสมอมากเลย
ยายก็ได้ช่วยเลี้ยง
ยายก็แค่ช่วยเก็บใบหม่อน
เป็นผู้ช่วยไปในตัวเนาะ
ทางงาน
ทอดพวกแบบวิธีอย่างเงี้ยน่ะ
อืม จ้ะ
การเลี้ยงไหมเขาจะสนับสนุน
เขาคุยดีให้ข้อมูลดีเนาะก็
จ้ะ
ดีมากเลยอ่ะ
จะสนับสนุน
ก็บอกว่าทำนาน่ะได้ปีละครั้งเอง
อืม
ให้เลี้ยงไหมเลี้ยงไหมเป็นอาชีพเสริมต่อไปก็อาจจะเป็นอาชีพหลัก ถ้ามันเลี้ยงทุกเดือนมาได้ทุกเดือนน่ะเขาว่าอย่างเงี้ยเนาะเออมันก็ใช่ของเขาเนาะ
ใช่ ครับ อืม อืม
เพราะว่าหนูเริ่มหัดหนูลองเลี้ยงมาสี่รุ่นติดกันอ่ะ4 เดือนแต่เดือนกันยานะกันยาตุลาพฤศจิกาธันวา
อืม อืม
4 เดือนติดกันหนูก็ว่ามันก็โอเคนะ
ครับ
ละหมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าบาท
ใช่
ถึงมันจะไม่ได้เป็นก้อนแต่มันก็ได้ใช้จ่ายแบบ
เอามาได้ใช้จ่ายเนาะเพราะคนนิยมซื้อไปผลิต
อ่า
ไปทอต่อเนาะ
จ้ะ
อืม
เราก็มีที่จะขายอยู่แล้ว
ใช
อื่มไม่ใช่ว่าเราทำแล้วไม่มีที่ขายโอ้ถ้าดักแด้ยิ่งไม่พอเลย
ครับ ยังไม่พอเนาะ
วันนี้สั่ง5 กิโล
โอ
บอกว่าพี่หมดแล้ว
้ <laughs> ไม่ทันอืม
ขนาด
อืมเขารู้กันนะเนาะอืม
ตัด2 กิโล
อืม
ว้าน
ใช่ เดี๋ยว
วันนั้นเขาบอกเขาถามเหมือนกันว่าจะไปแข่งอีกไหมปีหน้านะ
อืม
จะเปิดเขาจะจัดงานอีกอะที่ของทาริน
อ๋อ
ไป
ทองพันมาด้วยกัน
เหรอ ประกวดที่
แม่มานั่งนี่มา ถ่ายรูปด้วยกัน
อืม
ทำไมต้องปิด
อืม
มันซกมกอย่างนี้รวยนะ
อืม
ตัวเหมือนบ้านนอก
เขา
แต่ไม่ระดิ่งเงี้ยไปไม่เห็น
อ๋อ
เนี่ยบอกให้ส่งแบบ อยากได้อะไรเท่าไหรอะไรเงี้ย
อืม
หนูก็เลยใส่ไปกระจอ300 อันและกระด้งอะไรเงี้ยอยากได้โรงเรือนโซลาร์เซลล์อะไรเงี้ย
อืม ครับ
จะยื่นให้
อืม
ก็เลยว่าเอามาแบบในนามกลุ่มใช่ไหม
อืม
ก็เลยว่าจะเอาตรงนี้เป็นต้นแบบก่อนแล้วก็ของที่ได้มาก็จะแบ่งให้สมาชิกที่เขาเลี้ยงอะ
อืม
ถ้าใครไม่พอไม่แล้วก็มายืมได้อะไรเงี้ยนะ
ใช่
เพราะว่าเราจะทำแบบโรงเรือนเลี้ยงแบบว่ามาดูงานได้อะ
ครับ
ทำเลี้ยง
เนาะอื้อหือ เติมเติมถ้าน้ำมันแห้งเราเติมใส่ไปด้วยเนาะอืม
จ้ะ
เนี่ยดูสิไหมโอ้ยสวยงามมากเลย สวยจริงๆเส้นไหมที่ผลิตมาจาก ไหม100%
เรื่องทำติดต่อเรา
เดี๋ยวท่านผู้ชมดูสิไหมของคุณชยานันท์น่ะ สวยมาก ละเอียดทีเดียวดูเส้นไหมสิ ดูใกล้ๆเลยโอ้ย
เนี่ยตอนเจนเสีย แม่วิ่งทำงาน
เนี่ย
อืม
เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ได้เด้อผิดพลาดประการใดสนใจข้อมูลก็ต้นแบบ มาเยี่ยมชมการผลิตเส้นไหมเลี้ยงไหมที่นี่ได้เลยนะครับผมรับประกันไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ ต้นหม่อนใบหม่อนแท้ๆท่านผู้ชมดูสิ สวยงามมากเลยโอเคนี่คือสวนหม่อน เป็นไร่ของคุณชยานันท์ติดทุ่งนาสวยงามทีเดียว บรรยากาศดีครับ สวัสดีครับ